สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามช่องวิวนะคะ น่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบหนังสือกันใช่ไหมคะสำหรับตัววิวเองเนี่ยเรียกได้ว่าบ้าคลั่งหนังสือเลยก็น่าจะรู้กันอยู่จากทุกๆคลิปที่เห็นมานะ วันนี้วิวได้โอกาสพิเศษโอกาสหนึ่งค่ะ ที่จะพาทุกคนมาดูหนังสือที่ Exclusive โดยเฉพาะหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแบบวิวค่ะ คือหลาย ๆ คนเนี่ยติดตามพระราชนิพนธ์ของพระองค์ก็จะรู้จักศกุนตลา มัทนะพาธาแล้วก็อาจจะเคยอ่านในบทเรียนบ้างฟังจากคลิปวิวบ้าง ไม่เคยเห็นตัวเล่มที่พิมพ์มาตั้งแต่สมัยนู้นสมัยพิมพ์ครั้งแรก ๆ เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้วิวจะพาทุกคนมาดูหนังสือหายากค่ะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นด้านหลังแล้วใครเป็นเด็กจุฬาน่าจะคุ้นเคยกับภาพนี้กันดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้วิวอยู่ที่สำนักงานวิทยาทรัพยากร หรือที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีในนามหอกลางของจุฬานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระราชนิพนธ์หายากที่นี่กันแล้วมาดูว่าเราจะต้องไปรื้อตู้หนังสืออะไรยังไง เพื่อจะหาพระราชนิพนธ์เหล่านี้นะคะ แต่สำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากติดตามคลิปวิดีโอสนุก ๆ แล้วก็ข่าวสารดี ๆ จากช่อง Point of View อย่าลืมติดตามวิวครบทุกช่องทางค่ะ พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปด้านในกันเลยค่ะไป หลายคนพอวิวบอกว่าจะพามาดูหนังสือหายากที่หอกลางนะคะ ก็เข้าใจว่าวิวจะพาไปรื้อชั้นหนังสือ หรือว่าพาไปรื้อห้องหนังสือหายากนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนสามารถมาดูพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หอกลางมีงานที่เรียกว่ามหาวชิราวุธราชบรรณาลัยนะคะ เป็นงานที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรัชกาลที่ 6 ไว้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยววิวจะพาไปดูว่าด้านในมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปหยิบหนังสือดูทีละเล่มเลย วิธีไปง่ายมากค่ะ เข้ามาที่หอกลางแล้ว ขึ้นไปชั้นบนสุดเลยนะคะ ชั้น 7 เชื่อว่าน้องๆ หลายคนเนี่ยเคยมาทำงานมาเรียนหนังสือที่หอกลาง แต่ไม่เคยขึ้นไปชั้น 7 ค่ะ ด้านบนมีอะไรน่าสนใจมาก เราขึ้นไปดูกันไป ออกมาจากชั้น 7 นะคะ เราหันไปด้านซ้ายค่ะ เราจะเจอกับห้องห้องหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือห้อง Exhibition Hall นั่นเอง ซึ่งช่วงนี้เป็นนิทรรศการถาวรนะคะ ชื่อว่าจุฬาลงกรณ์ราชบรรณาลัยค่ะ เป็นนิทรรศการเนื่องในโอกาส 100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ และตอนนี้เป็นนิทรรศการเฟสที่ 2 แล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อพูดถึงจุฬาลงกรณ์เนี่ยก็ไม่ใช่แค่รัชกาลที่ 5 อย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องพูดถึงรัชกาลที่ 6 ด้วย ดังนั้นด้านในตอนนี้ก็เลยเป็น Exhibition เฟสที่ 2 นะคะ ที่พูดถึงมหาวชิราวุธราชบรรณาลัย หรือว่าเป็น Exhibition เกี่ยวกับรัชกาลที่ 6 นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในเห็นตู้หนังสือด้านในนั่นไหมยิ่งใหญ่อลังการถูกใจข้าพเจ้ามากๆนะคะ เป็นตู้หนังสือที่รวบรวมงานพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เอาไว้ค่ะ คือหลายๆคนเนี่ยพอพูดถึงรัชกาลที่ 6 พูดถึงพระราชนิพนธ์เนี่ยนะคะ ก็จะนึกถึงแค่ศกุนตลา มัทนะพาธา สาวิตรี อาจจะไปมีโคลนติดล้อนิดหน่อยเพราะเราเรียนกันแต่จริง ๆ แล้วรู้กันไหมคะว่าพระราชนิพนธ์ของพระองค์เนี่ยมีมากแบบมากๆเลยนะ อาจจะแบบหลายร้อยเล่มถึงพันเล่มก็เป็นได้นะ ถ้านับบทความยิบๆย่อยๆเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ ที่นี่รวบรวมมาให้แล้วนะคะ จากทั้งชั้นหนังสือหายากจากทั้งชั้นต่างๆ ในหอสมุดกลางแห่งนี้เนี่ยคัดมาไว้ตรงนี้เนี่ยประมาณ 160 เล่มด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าแต่ละเล่มมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะไปดูกัน มาถึงตู้นี้นะคะ เราก็จะเจอกับหนังสือหายากหลาย ๆ เล่มที่เราไม่เคยเห็นตัวเล่มจริงมาก่อนเลยค่ะ อย่างอันนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นประชุมนิทานพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 6 ใช่ไหมหรือว่าถ้าเดินมาตรงนี้ก็จะเจอกับนี่เล่มนี้สวยนะ โคลงสุภาษิตจากหนังสือพิมพ์ดุสิตสมิธนะคะนะดุสิตสมิธที่เราเคยเรียนกันว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่เกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่ 6 มีคนนู่นคนนี้เขียนบทความมาลงรวมถึงมีพระราชนิพนธ์ด้วยก็เล่มนี้ก็รวบรวมไว้แล้วนะคะ ปกเก๋มากขนาดเป็นแบบพกพาได้นะ หรือว่าก็จะเจออันนี้บทเสภาเรื่องพญาราชวังสรร
กับสามัคคีเสวกเนี่ยนะคะ
พระราชนิพนธ์สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน พระมงกุฎเกล้าเจ้าแผ่นดินสยามนะสมัยนั้นเขาก็ใช้ภาษากันประมาณนี้นะ รวมไปถึงอันนี้เรียนกันใช่ไหมคะน้องๆ เคยเห็นเล่มจริงไหมนี่เห็นแก่ลูกละครพูดองค์เดียวโดยพระขันเพชรนะคะอันนี้ก็เป็นนามปากกาของพระองค์เนาะที่สำคัญความเก๋นี่ ถ้าใครแบบว่าเคยอ่านแค่เนื้อหาข้างในจะไม่เห็นรายละเอียดอะไรอย่างนี้นะ เห็นตรงนี้ไหม มีกรรมสิทธิ์ตามพระราชบัญญัตินะมีความมีลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ สมัยนั้น อันนี้เท่มาก เราจะผ่านหนังสือเท่ๆมากมายเหล่านี้ไปเพราะให้ทุกคนมาดูเองนะคะ แต่มีเล่มหนึ่งที่วิวอยากอวดมากๆ เห็นแล้วแบบ <gasps> มันมีเล่มนี้ด้วยทุกคน เป็นเล่มที่เราควรจะมาเห็นของจริงมากๆนะคะ นี่ถือด้วยความระมัดระวังเลยนะ เพราะว่าเนี้ยหายากจริง ปกสีดำทองลายกุหลาบขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องมีชื่อเรื่องก็รู้ค่ะว่านี่คือมัทนะพาธานะคะ และสำหรับใครที่เล่นหนังสือเก่าน่าจะรู้ว่านี่คือมัทนะพาธาฉบับพิมพ์ครั้งที่1นะคะทุกคนตั้งแต่สมัยที่พระราชนิพนธ์เสร็จใหม่ๆ ดังนั้นนี่ exclusive มากๆ เดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่า ด้านในความเก๋ของเล่มนี้นอกจากจะเป็นเล่มปกทองพิมพ์ครั้งแรกแล้วเนี่ยนะยังมีภาพประกอบด้วยและภาพประกอบเนี่ยคลาสสิกมากๆ อย่างตรงนี้เห็นภาพประกอบปะมันจะมีความเป็นแบบกรีกโรมันผสมกับความเป็นไทยเป็นแบบว่าตะวันออกเจอกับตะวันตกที่สวยงามมาก อันนี้เป็นภาพสุเทพวิงวอนให้มัทนารักนะใครเรียนมัทนะพาธามานะคะ อันนี้คือฉากที่แบบรักฉันเถอะมัทนานะ มีฉากนี้ฉากที่คล้ายๆโรมิโอกับจูเลียตนะคะ เป็นฉากมัทนารำพึงถึงความรักท้าวชยเสนแอบฟัง เป็นตอนที่มัทนาออกมาเดินแบบรอบกุฏิแล้วก็แบบอ๋อฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยทำไมฉันถึงรู้สึกว่าโลกสวยงามแบบนี้ทำไมฉันถึงคิดถึงเขา แล้วก็มีท้าวชยเสนมาแอบฟังอยู่ข้างๆนะกับภาพนี้ก็เก๋เหมือนกันทุกคนนี่ท้าวชยเสนกับมัทนาแสดงความเสน่หาต่อกัน พระนางจันทีตามไปหึงหึงสมัยก่อนเติมสอเสือกรันด้วยนะคะเพราะว่าหึงประมาณนั้นไม่ใช่จริงๆออกเสียงหึงเฉยๆนี่แหละสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนควรจะมาดูด้วยตาตัวเองนะคะแล้วก็มีอีกเล่มนึงที่น่าสนใจเล่มนี้วางอยู่ข้างๆกันเลยเพราะว่าเราจัดไว้อย่างสวยงามนี่อันนี้ก็เป็นหนังสือเรื่องมัทนะพาธาเหมือนกันไซส์พ็อกเก็ตบุ๊กสวยงามเนาะแต่ว่าเนื้อหาข้างในค่ะอยากให้เห็นนะเพราะว่าข้างในเขียนว่ามัทนะพาธา or The Romance of a Rose A Play in Verse in Five Acts เพราะว่านี่คือมัทนะพาธาเล่มภาษาอังกฤษรู้กันไหมว่านอกจากพระองค์จะพระราชนิพนธ์มัทนะพาธาเป็นภาษาไทยแล้วพระองค์พระราชนิพนธ์แปลด้วยนะคะแปลผลงานตัวเองมาเป็นภาษาอังกฤษซึ่งภาษาข้างในเนี่ยสวยงามมากบอกเลยนะหรือว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ นี่เลย บทละครสังคีตเรื่องมิกาโดกับเรื่องวังตีนะมิกาโดนี่ถ้าใครเป็นคนดูโอเปร่านะคะ จะรู้จักมิคาโดซึ่งเป็นโอเปร่าของฝรั่งที่เอาเรื่องราวของญี่ปุ่นมาแต่ง และพระองค์ก็เอาเรื่องที่ฝรั่งแต่งเรื่องญี่ปุ่นมาพระราชนิพนธ์แปลเป็นไทยอีกทีนึงนะมันมีความแบบส่งต่อกันมากมายน่าสนใจน่าสนใจ รวมไปถึงเล่มนี้ด้วยจะบอกว่าสวยมากๆเลยนี่ หลายคนเคยได้ยินชื่อเรื่องวิวาห์พระสมุทรอาจจะเคยอ่านบ้างไม่เคยอ่านบ้างเพราะว่าตัวบทวิวาห์พระสมุทรเนี่ยก็ค่อนข้างจะหายากเนอะแต่ว่าเล่มนี้จะบอกว่าปกน่าสนใจมากเห็นความสวยไหมเห็นความแบบออกแบบ artwork ในสมัยนั้นไหมมีความแบบวิวาห์พระสมุทรนะคะแล้วก็ขนาดเล่มนี่ก็แบบพอดีมือมากเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะที่เป็นเล่มค่อนข้างจะ original แล้วก็เป็นฉบับพิมพ์แรกๆแบบแรกๆสุดๆเลยนะคะดังนั้นอยากให้มาเห็นของจริงกันนะคะทุกคนนี่ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจดูจากปกแล้วทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นหนังสือธรรมดาทั่วไปนะคะแต่ถ้าเราเปิดซึ่งเปิดให้ดูได้แค่นี้จริงๆ The War of the Polish Succession นะคะเล่มนี้ไม่ใช่พระราชนิพนธ์ธรรมดาแต่ว่าเป็นวิทยานิพนธ์ของพระองค์ตอนที่ทรงศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะเพราะว่าถ้าดูข้างในเนี่ยดูว่าใครเขียนนะเขาจะเขียนว่า by His Royal Highness the Crown Prince of Siam นะคะพระราชนิพนธ์ตั้งแต่สมัยที่เป็นมกุฎราชกุมารนะคะน่าจะเคยได้เรียนกันบ้างแต่ว่าไม่เคยมีใครเห็นเล่มจริงนะคะหรือว่า2เล่มนี้ก็น่าสนใจหลายๆคนรู้จักพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นกวีพระราชนิพนธ์เนื้อหาอะไรที่เป็นตัวหนังสือต่างๆแต่ว่าพระองค์เนี่ยก็มีฝีพระหัตถ์ในการวาดภาพเหมือนกันนะคะอย่างเล่มนี้จะเป็นรวมภาพฝีพระหัตถ์ชนิดภาพล้อเส้นหมึกภาพล้อเลียนนะมีความวาดการ์ตูนนะคะพระองค์อย่างอันนี้จะเป็นภาพท่านนครบาลนะคะหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นมหาดไทยนายกอย่างภาพนี้นะคะที่วิวเปิดดูอยู่เป็นภาพผู้แทนสยามณปารีสเก๋ไหมเก๋ไหมนี่ก็เป็นภาพเส้นฝีพระหัตถ์นะคะซึ่งไม่ได้มีแค่ภาพล้อเส้นหมึกนะอันนี้เป็นเส้นหมึกพระองค์เนี่ยมีอีกชุดหนึ่งที่เก๋กว่านี้นะคะก็คือนี่เลยภาพฝีพระหัตถ์ชนิดภาพเส้นขาดภาพเส้นขาดคืออะไรก็คือการไม่ได้ตีเส้นกรอบนั่นเองแล้วถามว่าภาพข้างในจะหน้าตาเป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่มีความแบบ pattern นะทุกคนความเก๋ของสมัยนั้นนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็คือไม่มีเส้นขอบนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยทั้งตู้เนี้ยวิวคงให้ดูได้ไม่ครบทุกเล่มนะอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูตัวเล่มจริงด้วยตัวเองที่นี่นะคะแต่ว่าวันจริงเนี่ยตรงนี้จะปิดกระจกนะไม่สามารถหยิบจับได้แบบที่วิวทำอยู่ตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะสำหรับใครที่อยากเห็นเล่มจริงอยากเห็น texture ก็มาดูที่นี่สำหรับใครที่อยากเห็นเนื้อหาข้างในอยากดูทีละหน้าเนี่ยจะเห็นว่าหน้าหนังสือทุกเล่มนะคะก็จะมี QR code อยู่สามารถสแกนเข้าไปได้หรือว่าใครอยากดูจากที่บ้านก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่วิวลงให้ด้านล่างได้นะคะก็จะสามารถเปิดดูได้ทีละเล่มเลยเพราะว่าเขาสแกนเอาไว้ให้หมดทุกหน้าละเอียดยิบแล้วค่ะและที่สำคัญไม่ได้มีแค่ประมาณ160เล่มที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่ามีพระราชนิพนธ์มากกว่า180เล่มเลยที่เขาสแกนแล้วก็ให้ฟรีนะคะประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาใช้งานได้หมดเลยค่ะและที่สำคัญไม่ได้มีแค่พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6นะคะในห้องนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายเลยอย่างตรงนี้เดี๋ยววิวพาไปดู นี่ฝั่งตู้นี้นะคะเราอาจจะไม่ได้ดูละเอียดเท่าแต่ว่าก็จะมีจุฬาลงกรณราชบรรณาลัยก็คือเป็นรวมพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่5นะคะห้องนี้เนี่ยนะคะไม่ได้มีแค่หนังสือหายากที่มารวบรวมไว้นะคะแต่ว่ามีเนื้อหาที่น่าสนใจอีกเพียบเลยอย่างตรงมุมนี้ก็จะเป็นนี่พระราชพิธีก่อพระฤกษ์นะคะโรงเรียนข้าราชการพลเรือนหรือว่าที่มาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองสามารถมาดูกันได้แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกนะคะด้านหลังที่เห็นอยู่นะคะที่แปะๆอยู่รอบห้องนี้ก็จะเห็นว่ามีเป็นไทม์ไลน์นะคะเกี่ยวกับพระราชประวัติของรัชกาลที่ 6 ไล่ตั้งแต่พระราชสมภพจนกระทั่งสวรรคตเลยทีเดียวนะคะซึ่งเขาก็จะเทียบให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเทียบกับสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วเป็นยังไงเพราะว่าปกติเวลาเราศึกษาพระราชประวัติเนี่ยเราก็จะเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนที่พระองค์ขึ้นครองราชย์แล้วใช่ไหมเพราะว่าในสมัยที่พระองค์เป็นมกุฎราชกุมารเนี่ยนะคะก็มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญเหมือนกันที่ทรงเป็นตัวแทนพระองค์ของรัชกาลที่ 5 ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นในยุโรปนะคะก็สามารถมาศึกษาดูได้จะเห็นว่าเป็นไทม์ไลน์สวยงามมีภาพประกอบเนาะอย่างโต๊ะนี้ที่เห็นอยู่จะมีรูปเรือหลวงพระร่วงอยู่นะคะเพราะว่าโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระร่วงค่ะก็พระร่วงขอมดำดินเรือรบหลวงวิวาพระสมุทรเกี่ยวข้องกันยังไงสามารถมาศึกษาได้ที่นี่เหมือนกันอย่างอีก2โต๊ะที่เหลือนะคะก็จะเป็นนิทรรศการที่พูดถึงตะวันออกกับตะวันตกที่มาบรรจบกันอยู่ในสมัยของพระองค์พอดีเลยว่าแบบความเป็นตะวันออกความเป็นไทยความเป็นแขกเป็นจีนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อมาเจอกับความเป็นตะวันตกที่หลั่งไหลเข้ามาในยุคสมัยของพระองค์เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะและสุดท้ายนะคะอีกโต๊ะหนึ่งก็คือโต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เล่าเกี่ยวกับหอสมุดค่ะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์อะไรต่างๆในสมัยพระองค์เพราะว่าเราก็ต้องรู้ว่าเฟสใหญ่ๆของพระองค์ก็คือเป็นกวีใช่ไหมคะอย่างภาพนี้ก็จะเป็นภาพหายากที่อยู่ด้านบนเก๋มากนะทุกคนเห็นไหมเป็นภาพหอสมุดในพระองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้สามารถมาดูกันได้ค่ะอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ Exclusive มากๆแล้วอยากให้ทุกคนได้มาดูในห้องนี้นะก็คือของ2ชิ้นนี้เลยอาจจะยังดูไม่เรียบร้อยยังดูงงๆอยู่ว่าคืออะไรนะคะแต่ว่าชิ้นนี้คือเหรียญของจริงนะคะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับคนที่บริจาคเงินเพื่อซื้อเรือรบหลวงพระร่วงค่ะเราเคยศึกษาเรื่องวิวาพระสมุทรกันเรารู้ว่าเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อเรี่ยรายเงินซื้อเรือรบหลวงเนอะเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เข้าใกล้สงครามโลกครั้งที่1ใช่ไหมนี่ก็เป็นเหรียญของจริงนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกส่วนข้างๆนี้หลายคนเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเสือป่านี่คือมีดของเสือป่าคือเสือป่าเนี่ยเขาจะต้องมีมีดประจำตัวมีดพกอะไรอย่างนี้ของเขานี่นะคะอันนี้เป็นมีดเสือป่าของแท้เลยก็สามารถมาดูได้ที่ห้องนี้เช่นกันค่ะและหลายๆคนอาจจะเห็นวิวเดินผ่านไปเดินผ่านมามีอะไรแวบๆนิดๆหน่อยๆนะคะนี่เรามีสิ่งนี้ด้วยนางในวรรณคดีของรัชกาลที่ 6 ที่เอามา redesign ใหม่นะคะโดยพี่ฮ่องเต้หลายคนเคยติดตามช่องวิวน่าจะเห็นว่ามีพี่ฮ่องเต้มาโผล่หลายๆคลิปเนาะร่วมกันดีไซน์ออกมาเป็นนางในวรรณคดีรัชกาลที่ 6 ทั้งหมด 6 นางด้วยกันนะคะได้ตั้งแต่นางสกุลตลานางอันโดรเมดาแม่ละอ นางมัทนา จูเลียต แล้วก็นางอุสานั่นเองนะคะ เห็นวิวพูดแบบนั้นแบบนี้ไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่านี่เป็นหนึ่งในนิทรรศการที่วิวอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมจริงๆค่ะ เข้ามาที่นี่นะคะแล้วมาศึกษาเกี่ยวกับพระราชประวัติไปพร้อม ๆ กันค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ นิทรรศการนี้จะเปิดในวันที่ 26 พฤศจิกายนนับตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะมีการสัมมนาเรื่องตามรอยพระบาทพระมหาธีรราชเจ้าที่นี่ด้วยค่ะ ก็จะมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ มาเสวนาเนื้อหาน่าสนใจมากนะไล่ตั้งแต่เรื่องราวที่พระราชนิเวศมฤคทายวันที่วิวเคยไปถ่ายเรื่องการบูรณะเขาก็จะมาเล่าให้ฟังที่นี่ด้วย หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์ที่ exclusive มากๆ เรียกได้ว่าอยากให้ทุกคนได้มาฟังค่ะ ส่วนใครที่พลาดไปนะคะ อยากมาชมนิทรรศการนี้ที่นี่เป็นนิทรรศการถาวรนะคะ หลังจากนี้ก็สามารถเดินเข้ามาดูได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ และโครงการจุฬาลงกรณราชบรรณาลัยเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีแค่ในห้องนี้อย่างเดียวนะ แต่ว่ามีในเว็บไซต์ของสำนักงานวิทยาทรัพยากร ดังนั้นสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ในนั้นก็จะมีบทความที่น่าสนใจต่างๆ เช่น เรื่องราวเกี่ยวกับนางในวรรณคดีต่างๆ เหล่านี้ รวมไปถึงในอนาคตก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติ เช่นเรื่องราวของพระองค์ในสมัยที่เป็นมกุฎราชกุมารว่าแบบทำไมพระองค์ถึงต้องไปพบควีนวิกตอเรียแห่งอังกฤษอะไรทำนองนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ทีนี้หลายคนเนี่ยฟังมาถึงขนาดนี้ก็จะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมวิวถึงแบบว่าอยากให้คนมาดูโครงการนี้ขนาดนี้มันมีอะไรน่าสนใจมากไปกว่านี้หรือเปล่า ก็บอกเลยว่ามีค่ะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะเป็นหนึ่งในโครงการที่วิวเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ วิวเข้ามาเป็น curator หรือว่าเป็นคนที่ช่วยจัดเรื่องเนื้อหาต่างๆ เพื่อที่จะมานำเสนอในห้องนี้ค่ะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้วิวสามารถจับพวกหนังสืออะไรต่างๆ ได้เนอะเพราะว่าตอนนี้นิทรรศการนี้นะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งค่ะ ซึ่งทุกอย่างก็จะเสร็จพร้อมให้ทุกคนได้ดูในวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ และที่สำคัญนะคะเฟสแรกเนี้ยวิวอาจจะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมเท่าไหร่ ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นความเป็นวิวในห้องนี้เท่าไหร่ อาจจะไปเห็นบทความเกี่ยวกับนางในวรรณคดีที่วิวเข้าไปมีส่วนร่วมในเว็บไซต์ของสำนักงานวิทยาทรัพยากร แต่ในเดือนมีนาคมนะคะ ห้องนี้จะแปลงโฉมไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่าวิวและพี่ฮ่องเต้จะร่วมกับสำนักงานวิทยาทรัพยากร แปลงโฉมห้องนี้ทั้งหมดเป็นนิทรรศการพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรูปแบบใหม่ค่ะ ซึ่งอยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ แต่สำหรับตอนนี้อย่าลืมกดติดตามช่องวิวไว้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรัชกาลที่ 6 ในช่องของวิวมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องราวของนางในวรรณคดีต่างๆ ทั้ง 6 นางข้างหลังนี้นะคะ ว่านางแต่ละคนเป็นใคร บางนางวิวอาจจะเคยเล่าไว้แล้ว เช่น นางสกุลตลา หรือว่านางสาวิตรี หรือว่านางอันโดรเมดา แต่บางคนเนี่ยวิวอาจจะไม่ได้เคยเล่าถึงไว้เลย เช่น แม่ละออหรือว่านางอุสาเป็นต้นค่ะ ก็รอติดตามกันได้ใน channel นะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรตื่นเต้นมากมายโผล่มาทั้งในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ในห้องนี้ค่ะสำหรับตอนนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้แอบกระซิบนะทุกคน ทุกคนไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าเห็นตุ๊กตาน่ารักข้างหลังทั้งหลายเหล่านี้ไหม คือพี่ฮ่องเต้แอบกระซิบวิวมาบอกว่าในเฟส2อ่ะได้ข่าวว่าจะทำตุ๊กตาเหล่านี้เป็นของที่ระลึกแล้วมันน่ารักมากๆ ดังนั้นติดตามข่าวกันไว้ดีๆนะคะ ว่านิทรรศการนี้จะมีอะไรยิ่งใหญ่อลังการยังไงค่ะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ